วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นางสาวสวิกาชัยเดช หรือพิงกี้ นักแสดงสาวชื่อดัง จำเลยที่ เจ็ด คดีฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ได้เดินทางเข้ารายงานตัวต่อศาลครั้งที่ สอง ตามนัด หลังศาลอาญาอนุญาตให้ขอปล่อยชั่วคราว ระหว่างพิจารณาโดยศาลตีราคาประกัน ห้า ล้านบาท เนื่องจากศาลเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือ และพิงกี้ให้การปฏิเสธมาโดยตลอด และยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้น ไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดแต่อย่างใดศาลกำหนดเงื่อนไข ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน จนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง และให้ติดกำไล อี เอ็ม ด้วย โดยพิงกี้และทนายความได้เดินทางเข้ารายงานตัวต่อศาลตั้งแต่ช่วงเช้า โดยพิงกี้ได้ยื่นคำขอร้องต่อศาล ขอความกรุณาศาลมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม เนื่องจากความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ เพราะการติดกำไล อี เอ็ม จะสร้างปัญหาในการแสดง ทั้งนี้ศาลได้มีการพิจารณาแล้ว และมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม ตามคำขอ จากนั้นพิงกี้ได้เดินทางกลับทันที